วันนี้เดี๋ยวมาสรุป สรุปลำโพง แต่ละตัวนะครับ นี้ ออร่า ซื้อมาแรกๆเลยใส่กับตัวนี้ ออร่ากับตัวนี้ เสียงก็ พอได้ เสียงชัดแต่ว่าเสียงเบสมันน้อยไปหน่อย แทบจะไม่มีเลย ไม่ ถ้าคนฟังทั่วไปก็โอเคอยู่ถ้าคนที่ไม่ได้ติเรื่อง เสียงเบสเสียงอะไร ส่วนตัวนี้ ก็เสียง ก็ดัง พอใช้ได้ ถ้าเทียบกันกับตัวนี้ตัวนี้ซาวฮิตแพงกว่ากัน ครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ร้อยกว่าบาทตัวนี้สองร้อยกว่าบาท ตัวนี้ออกจะเสียง ชัด เสียงชัด แต่ออกจะเบากว่า ตัวนี้เสียงจะกระแทกกระแทก สไตล์ของ เอช เค เสียงแข็งๆหน่อยนึง แต่ก็พอได้ มาตัวนี้ต่อ ตัวนี้ก่อน เอช เค นี่ ตอนแรกผมซื้อออร่ามาใส่ ซื้อออร่ามา ไม่ถูกใจก็เลยซื้อตัวนี้มา กะว่าจะเอาเป็นเสียงเพิ่มเสียงเบสเข้าไป กลายเป็นว่า ลำ รูลำโพงมันใหญ่กว่าตัว ลำโพง ถ้าจะขวานออกต้องขวานออกเยอะเลยมันไม่ใช่สามนิ้วมันสามนิ้ว สามสองห้า เลยใส่ไม่ได้ แต่ทดลองดู ฟังเสียงแล้ว ทดลองฟังเสียง ก็ใช้ได้ถ้าเทียบกับตัวนี้นะ ตัวนี้เสียงนิ่มเสียงนุ่ม เสียงเบสเบสเสียงนุ่มตัวนี้เสียงเบสจะกระแทกกระแทก เสียงเบสกระแทกกระแทกเสียงกลางก็จะออกเยอะกว่าตัวนี้จะเสียงเบสนุ่มเสียงลึก แต่ว่าเสียงกลางไม่ค่อย มี เสียงกลางน้อย แล้วแต่ใครชอบ ถ้าชอบเสียงเบสนุ่มๆเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้นี่ แจ๋วเลย แต่ว่ามันแพงกว่ากันเยอะ ตัวนี้ตัวละ ผมซื้อมา ร้อยห้าสิบห้า ตัวนี้สามร้อย สามร้อย หกสิบ ก็แพงกว่ากันครึ่งต่อครึ่งเหมือนกัน ก็ คิดเอาครับ <laughs> ก็อันนี้ถูก อันนี้ถูกแต่ว่าก็ ก็พอฟัง พอฟังเสียงเบสมันดังใช้ได้ แต่มันจะออกกระแทกกระแทก ใช้ได้เหรอครับ เพราะว่ามันถูก ตัวนี้มันแพง เสียงนุ่ม แต่ว่าเสียงกลางมันออกจะออกน้อยหน่อย ทีนี้ ผมว่าตัวนี้ใส่ไปแล้ว เสียงกลางออกน้อย เลยซื้อตัวนี้มา สเปคมัน แปดสิบ เฮิร์ตซ์ ถึง ยี่สิบเค กะว่าจะมาใส่แทน กะว่าจะมาใส่แทนทีนี้ ลองแล้ว เสียงเบสมันจะแข็งแข็ง แต่เสียงกลางก็ ออกกว้างโปร่งใช้ได้ แต่ว่าเสียงเบสมัน จะแข็งแข็งปกปกหน่อยนึง เสียงแข็งปกปก มันเลยขาด มันก็เหมือนขาด อารมณ์อีกสักอารมณ์หนึ่ง <laughs> สรุปแล้วเอามาใส่คนละอันเลย ใส่คนละอัน ข้างละดอก หรือไม่ก็ เดี๋ยวต้องคิดก่อนว่าจะทำยังไงต่อ มันยังไม่ลงล็อกเท่าไหร่ ถ้าเป็นเสียง สองจุดหนึ่ง นี่มันไม่คิดไม่ต้องคิดมาก ถ้าเป็นเสียง สองจุดหนึ่ง เอาตัวนี้คู่กัน แล้วก็หาเบส หาเบสมาสักตัวหนึ่ง หาซับมาสักตัวหนึ่ง ก็โอเคแล้ว ไม่ต้องคิดมากแล้ว แต่นี่มันเป็น สองจุดศูนย์ ลำโพงตู้ สองจุดศูนย์ มันเลยไม่ค่อยลงตัว เดี๋ยวถ้า ต่อยังไงเดี๋ยว มาอัพอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ